แม่ครัวทำอะไรคะ แม่ครัว แม่ครัวทำอะไรเหรอคะ ตำอะไรคะ ตำส้มตำ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่เลยค่ะ หุบใส่เลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ค่ะ วันนี้คุณเอวาเข้าครัวเองนะคะ เดี๋ยวคุณเอวาจะตำส้มตำให้ทุกคนกิน ตำค่ะ
มันยังไม่หมดเลย มันได้ก่อน
ระวังมันกระเด็นเข้าตานะคะ มา มากินตำบักหุ่งของคุณเอวาค่ะ ต่อไปเขาก็จะโรยเม็ดกระถินแล้วนะคะ โรยเข้าไปค่ะ อุ้ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เอาตำค่ะ ได้หรือยัง ได้หรือยัง หิวข้าวแล้วนะ หิว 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 เสร็จแล้วส้มตำของเอวา กินกับหมูทอดนะคะ